สำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำพยากรณ์รายเดือนมกราคมถึงมีนาคม เป็นช่วงของการวางรากฐานและจัดระเบียบชีวิตใหม่ การงานเริ่มมีสัญญาณที่ดี เมษายนถึงมิถุนายน งานหนักและท้าทายมาก ต้องใช้ความอดทน แต่ผลลัพธ์จะคุ้มค่าเกินคาด กรกฎาคมถึงกันยายน เป็นช่วงที่ปังที่สุด ทั้งการเงินและโชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องตำแหน่งหรือเงินเดือน ตุลาคมถึงธันวาคม เป็นช่วงแห่งการพักผ่อนและการใช้เวลากับครอบครัว การเงินนิ่งและมั่นคง สีมงคลเสริมดวงเสริมการเงิน โทนสีแดง สีส้มสดใส การทำบุญเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับบริจาคหนังสือธรรมะ ร่วมทำบุญกับสถานสงเคราะห์คนชรา กราบไหว้พระปางสมาธิ หรือพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเสริมอำนาจบารมี สรุป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคนมันพฤหัส คือปีแห่งความสำเร็จที่มาพร้อมกับสติปัญญา หากคุณรักษาระดับความมุ่งมั่นและอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ไว้ ชีวิตจะก้าวกระโดดไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ